สวัสดีครับ น้ำเน่าอย่าเอาอย่างให้ห่างไว้ อยู่ให้ไกลอย่าไปใกล้ ให้เสียสี การเมืองไทยยุคใหม่ต้องไม่มี แบบเสียดสีแบบเว่นเว้อน่าเบื่อจัง นโยบายเอาอย่างไรให้มันแน่ เรื่องอะไรจะไปแก้อย่าแค่หวัง เอาให้ชัดจัดมาอยากจะฟัง อย่าทำดังเที่ยวด่ากาดวาดงวงงา จะปลูกฝังสร้างไทยอย่างไรนั่น ให้สร้างสรรค์แจงไขในปัญหา อยากให้แจงแสดงกึ๋นในภูมิปัญญา ว่าจะขันอาสาพาไปอย่างไร ก็เห็นมีแต่พวกสร้างตำนานฝัน สูตรสำเร็จที่เล่นกันมันไหวไหม เล่นการเมืองมุกเก่าๆน่าเศร้าใจ หนักทั้งด่าและสาวไส้อนิจจา ทำการเมืองเรื่องใหญ่ต้องใจกว้าง ต้องมองสร้างมองแก้ไขในปัญหา มองความสุขมองความทุกข์ของประชา พร้อมเดินหน้านำอย่างผู้กล้าน่ายินดี สภาไทยร่อนชะไรไปไม่รอด ถึงวันนี้สภาจอดสุดวิถี ถึงเวลาประชาไทยได้สิทธิชี้ เลือกคนดีคนเก่งอย่าเกรงใคร ครูเล็กลำปางวรกรออนไลน์ วันนี้ก็มาถึงจุดที่ มีการยุบสภานั่นก็หมายความว่า จะคืนสิทธิกับประชาชนในการที่จะมีการจัดการ เลือกตั้งใหม่หลังจากที่ รัฐบาลชุดนี้ได้ทำงานมานาน แล้ว ก็ถึงเวลาตามกฎหมายรัฐธรรมนูญที่ต้องมีการให้ประชาชนตัดสินใจ ครั้งนี้แหละครับที่ประชาชนจะได้ใช้สิทธิ์ใช้เสียงของตัวเอง ในรอบ4 ปีนั้นถ้าจะเป็นของประเทศจริงๆเนี่ยก็คือวันที่หย่อนบัตร เพราะนั้นเราก็เลือกผู้ที่อาสาจะมาเป็นรัฐบาลหรือเรียกว่านักการเมืองหรือเรียกว่าผู้แทนราษฎร นะครับที่จะเลือกเข้าไป เราก็ต้องเลือกด้วย ความมีเหตุผลมีวิจารณญาณว่าเขาเหล่านี้จะกลับเข้ามาในสภา เพื่อแก้ไขปัญหาของประชาชน ด้วยการเป็นการจัดตั้งรัฐบาลหรือเป็นส่วนหนึ่งในการออกกฎหมายตามระบอบรัฐธรรมนูญในสภา เพราะนั้นเราก็ควรจะเลือก นักการเมือง นะครับที่เราพอใจเป็นคนดี เชื่อถือได้เป็นคนเก่งไม่ใช่เดิมๆที่เรียกว่าน้ำเน่า ที่เอาแต่ด่าสาวไส้กันไปสาวไส้กันมา พูดจาไร้สาระ ไม่มีหลักเกณฑ์อาศัย แจกเงินหรือแจกอมิสสินจ้างให้กับเราอย่าเป็นคนเช่นนั้น เราใน1 ปีนั้นเราใน1 ครั้งเราก็มีสิทธิ์เพียง ครั้งเดียวเพราะฉะนั้นจงใช้สิทธิ์ของท่านอย่างมีความสุขนะครับ